หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ทำอย่างไรให้ได้บุญมาก ต่อมาเมื่อหลวงพ่อบวชแล้วหลายพรรษา แต่พรรษาที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ได้ถามคุณยายว่า ยาย ทำอย่างไรจะให้ได้บุญมากจริงๆ คุณยายก็พูด นอกจากทำบุญ ท่านก็ต้องทำหน้าที่ ทำกิจวัตรสงฆ์ให้เข้มงวด กวดขันให้เต็มที่ ตามที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็เทศสอนให้เต็มที่ เสร็จแล้วท่านจะต้องนั่งสมาธิให้มากๆ ให้เข้าถึงองค์พระให้ได้ ให้ไปเห็นท่อบุญให้ชัดๆ แล้วทำบุญให้ได้บุญท่อโตๆ ยาย ท่อบุญน่ะ มันมีหรือ มีสิ ทางโลกน่ะ น้ำประปาไปถึงบ้าน มันยังต้องมีท่อส่งเลย ไม่อย่างนั้นมันจะไหลไปอย่างไร ไฟฟ้าที่ใช้กันในบ้านก็ต้องมีสาย สายไฟฟ้าก็คือท่อไฟฟ้านั่นแหละ บุญมันก็มีท่อนะ ยาย เรื่องท่อบุญนี้มีในพระไตรปิฎกไหม พระก็ว่าอ่านพระไตรปิฎกมามากแล้วนะ แต่เรื่องท่อบุญไม่เคยได้ยินเลย คุณยายบอกว่า ในพระไตรปิฎกมีหรือไม่มี ยายไม่รู้ เพราะยายอ่านหนังสือไม่ออก แต่ยายนั่งสมาธิแล้วยายเห็น หลวงพ่อวัดปากน้ำสอนยาย ให้ยายไปดู แล้วสั่งนักสั่งหนา ทำบุญต้องให้ได้บุญท่อโตๆ และบุญจะได้เข้ามาหล่อเลี้ยงในตัวเรามากๆ ท่อยิ่งโตยิ่งดี ถ้าไม่ได้นั่งสมาธิให้มาก ที่เขามาทำบุญกัน เขาได้บุญไหลเข้าตัวแค่หลอดกาแฟ แต่ที่ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างบูชาข้าวพระ ถ้าตั้งใจนั่งแล้วก็ ท่อบุญวัดได้เป็นวาวา ยาย เป็นวามันก็ไม่เท่าไหร่ ก็แค่ท่อระบายน้ำโตๆแค่นั้นเอง ยายบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น วาพระนิพพานนะท่าน อ้าว มีวามนุษย์ วาพระนิพพานเข้ามาอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ หลวงพ่อฟังคำตอบคุณยายแล้ว ทำให้ต้องมาค้นคว้าต่อไปอีก คำว่าวา คือความยาวที่วัดได้จากการกางแขนเหยียดตรงออกไปทั้งสองข้าง พวกเรานั่งอยู่นี่ คำว่าวาคงจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไรหรอก ยิ่งเด็กรุ่นหลังยิ่งไม่รู้จัก อาจจะเคยเห็นไม้ที่เขาพูดว่าวา แต่อาจจะไม่ได้เคยคิดถึงที่มาที่ไป คุณยายบอก มันต้องได้บุญเป็นวาพระนิพพาน คือพระนิพพาน ศอกพระนิพพาน พอฟังคุณยายตอบก็สงสัยว่า มีวาพระนิพพาน ศอกพระนิพพาน คือพระนิพพานเข้ามาอีก แล้วนิ้วพระนิพพานมีไหม มีสิท่าน หลวงพ่อได้แต่นั่งงง เลยต้องมานั่งสมาธิไปด้วย มันเข้าไปซักไปถามคุณยายด้วย เรามันนั่งชัดบ้างไม่ชัดบ้าง สว่างบ้าง มืดบ้าง ตื่นบ้าง หลับบ้าง เหมือนพวกเรานี่แหละ ยังไม่ได้หยั่งกับคุณยาย ก็หมั่นเข้าไปซักไปถามคุณยาย และส่วนหยาบๆก็ค้น เมื่อค้นแล้วได้เห็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดไทย จากการที่นั่งซักถามคุณยายเรื่องบุญ แต่กลับไปได้เรื่องมาตราในการวัดของปู่ย่าตาทวดมาด้วย มาตราการวัดของปู่ย่าตายายไทยมีมาอย่างไร ดูให้ดีนะ ปู่ย่าตายายบอกว่า สิบสองนิ้วเป็นหนึ่งคืบ ไปลองดู เอาฝ่ามือของเราวางลงไปที่พื้นสิบนิ้วแล้ว ไปแถมอีกสองนิ้ว วัดความยาวดูเท่ากับหนึ่งคืบ คืบใครคืบคนนั้น นิ้วใครนิ้วคนนั้น แล้วจะได้สิบสองนิ้วเท่ากับหนึ่งคืบ สองคืบเท่ากับหนึ่งศอก ลองเอาคืบของเรา วัดกับแขนเรา จะได้สองคืบเท่ากับหนึ่งศอกพอดี วัดไปเถอะ ของใครของคนนั้นจะพอดี สี่ศอก เท่ากับหนึ่งวา ไปลองทำตามดู ลองกางแขนออกไป จะได้ความยาวเท่ากับสี่ศอก เพราะความยาวครึ่งแขนเท่ากับหนึ่งศอก ความยาวของหนึ่งแขนก็เท่ากับสองศอก พับแขนเข้าเจอกันตรงกลางอกพอดี พอกางแขนออกก็ได้ความยาวเท่ากับสี่ศอก ตกลง ถ้าวัดจากกลางอกไปถึงปลายแขนนี่สองศอก ทั้งสองข้างก็เลยได้สี่ศอก สี่ศอกคือหนึ่งวา นี่บรรพบุรุษของเรา มีภูมิปัญญาขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นที่ศูนย์กลางกายสองนิ้วเหนือสะดือ นิ้วใครนิ้วคนนั้น ไม่ใช่ไปเอานิ้วไม้บรรทัด แต่เอานิ้วชี้นิ้วกลาง วางทาบลงไปสองนิ้ว นิ้วใครนิ้วคนนั้น ไม่ใช่เด็กตัวเปียก นิ้วนิดเดียวไปเอาสองนิ้วไม้บรรทัดมาวัด ตำแหน่งการวางใจจะค้ำถึงอกเด็กแน่ๆแต่นี่เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวด ที่ต้องดูเอาไว้ ยี่สิบวาเป็นหนึ่งเส้น สี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งโยชน์ ไล่ลำดับกันไปอย่างนั้น ปัจจุบันนี้เอามาเทียบกันพอได้ในหน่วยวา ของผู้ใหญ่ว่า หนึ่งวาเท่ากับสองเมตรพอดี เพราะฉะนั้นหนึ่งศอก โดยเฉลี่ยเท่ากับห้าสิบเซนติเมตร มันออกมาอย่างนี้ ปู่ย่าตาทวดมีความเป็นอัจฉริยะ คือเอาทั้งเนื้อทั้งตัว เป็นมาตราส่วนที่จะวัดอะไรก็ได้ เดินผ่านอะไรเข้าไป พอจะบอกได้ว่า คนนี้สูงเท่าไหร่ วัดด้วยอะไร สมัยนั้นไม่มีไม้เมตรไม้ฟุตมาวัด ไม่ต้องหรอก เราสูงเท่าไรล่ะ เรารู้ตัวเอง เดี๋ยวเราก็รู้ สิ่งที่เราเดินผ่านไปได้ มันเหนือหัวเราไปกี่เท่า เรารู้ได้ เพราะว่ามนุษย์โดยทั่วไป ขนาดหนึ่งวาของเรา ก็ใกล้เคียงกับความสูงของเรา ถ้าลักษณะมหาบุรุษ วาของท่านจะเท่ากับความสูงของร่างกายของท่านเป๊ะ แต่ของเราทุกขตะบุรุษ มันคงไม่เป๊ะหรอก เพียงแต่ว่าใกล้เคียง ไปวัดเอาเอง ทีนี้ว่าพระนิพพานจะวัดกันอย่างไร เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน เราทราบแล้วว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ ได้เทศไว้ว่า ธรรมกายพระโสดาบันหน้าตักห้าวา ห้าวาของเรากับวาของท่านเป็นอย่างไร เราต้องไปวัดกันด้วยการนั่งสมาธิมากๆ แต่พูดแบบอุปมาได้ว่า ถ้าท่านกางแขนออกไปได้เท่าไร นั่นเป็นวาหนึ่งของธรรมกายพระโสดาบัน ถ้าธรรมกายพระสกิทาคามี ซึ่งหน้าตักท่านเท่ากับสิบวา วาของท่านควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องนั่งสมาธิไปดูเอา เพราะฉะนั้น วาธรรมกายพระอรหันต์ หน้าตักท่านยี่สิบวา ยี่สิบวาของเรากับวาของท่าน เมื่อท่านกางแขนออกไป วาของท่านขนาดไหน ก็คือวาพระนิพพาน แล้วถ้าธรรมกายที่องค์โตขึ้นไปกว่านั้นล่ะ วาจะเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นอดใจเอาไว้ ขยันนั่งไป แล้วก็ไปดูเอาแล้วกันนะ คุณยายบอกแล้ว ถ้าอยากจะได้บุญมาก ต้องตั้งใจทำบุญ และตั้งใจนั่งสมาธิ นั่งไปให้ได้ จนกระทั่งเห็นท่อบุญว่า ท่อโตขนาดไหน จะได้รู้ว่าทำบุญแต่ละครั้งได้บุญขนาดไหน เพราะว่าวัดกันด้วยท่อบุญ